กดเงินสดเดือนหน้ารับเน้นๆ เก้าร้อย บาทในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บัตรคนจนรับก่อนใครเพื่อนรวมทั้งหมด เก้าร้อย บาท หากใครยังไม่เช็คบัตรในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม ก็รีบไปเช็คก่อนจะเสียสิทธิ์ เนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาเตรียมรับฟังกันได้เลยครับ หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญโปรดกดติดตามนำโชคนิวไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข่าวล่าสุด บัตรคนจนเตรียมอัดเงินเข้าบัตร โดยในนั้นมีการกดเป็นเงินสดได้ทั้งหมด เก้าร้อย บาท สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนจะมีอะไรบ้าง เรามาเตรียมรับฟังกันได้เลยครับ ในส่วนนี้เราไม่ขอนับเงินรูดซื้อสินค้า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทที่ได้รับทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ สำหรับบัตรคนจนที่ได้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม จะได้รับเงินพิเศษเพิ่ม ห้าร้อย บาท สำหรับเงินซื้อของอุปโภคบริโภคไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้โดยรัฐบาลจะจ่ายให้แก่ท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน โดยจะโอนเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์ประมาณ สิบสามจุดสี่ ล้านคน โดยจะโอนเงินให้เดือนละ ห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน รับรวมกัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยมี หนึ่ง ใบเท่ากับ หนึ่ง สิทธิ์ หากท่านไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่หมดในเดือนนั้นจะไม่สมทบและหักไปเลยสำหรับผู้ที่ได้รับเงินพิเศษ ห้าร้อย บาทจะไม่สามารถใช้ร่วมกับมาตรการคนละครึ่งได้ที่จะตามมาในอนาคต โดยเงินนี้ใช้สำหรับค่าใช้จ่ายในการซื้อของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต โดยใช้รูดซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ โดยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ต้องใช้บัตรเท่านั้น และวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสาม เงินคืนภาษีและเงินคนแก่เงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางรัฐบาลสำรวจว่ามีคนที่ไม่ได้เปิดบัญชีธนาคารและใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการจับจ่ายใช้สอยหรือซื้อของที่จำเป็นโดยได้เงินคืนมาตลอดแต่ไม่เคยเช็คบัตร โดยมีสูงสุดในบัตรถึง แปดร้อย บาทสำหรับบางคน และบางคนที่ไม่ได้เช็คเลย โดยจะคืนทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนสูงสุด ห้าร้อย บาทต่อเดือนครับ และเงินคนแก่จ่าย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทตลอดทุกเดือนและวันที่ สิบแปด ตุลาคม ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือน คือการต่ออายุมาตรการช่วยเหลือเช่นเดียวกับค่าน้ำประปา โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสอง ถึงกันยายน หกสาม รวม สิบเอ็ด เดือน และล่าสุดได้ต่อไปอีก หนึ่ง ปีถึงกันยายน หกสี่ สำหรับครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน คือการต่ออายุให้จากมาตรการเดิม โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสอง ถึงกันยายน หกสาม รวม สิบเอ็ด เดือน และล่าสุดได้ต่ออายุอีก หนึ่ง ปีถึงกันยายน หกสี่ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ผู้ที่สามารถรับเงินได้ก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย และข่าวในวันนี้ช่องของเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ